หนึ่งใน topic คณิตศาสตร์ที่ถูกพูดถึงกันในวงการอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะ สถาปัตยกรรม หรือแม้กระทั่งกราฟิกดีไซน์เอง จะต้องหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเสมอ หลายๆคนเคยเห็นรูปกิจสี่เหลี่ยมแปลกๆ ที่วางทาบกับรูปจิตรกรรมระดับโลก เพื่อแสดงให้เห็นถึงความ perfect ของสัดส่วนและองค์ประกอบภายในเฟรมผ้าใบ บางทีก็มีเส้นเกลียวแปลกๆ เพิ่มมาด้วย อัตราส่วนทองคำหรือว่า golden ratio มักจะเป็นหลักการที่ถูกพูดถึงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ย้อนไปในสมัยอียิปต์โบราณ มหาพีระมิดกิซ่า หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ที่เหลือเพียงแห่งเดียวในโลก มีสัดส่วนการก่อสร้างที่แปลกๆ เช่นเมื่อเอาความยาวรอบฐานพีระมิดหารด้วยสองเท่าของความสูง ค่าที่ได้จะใกล้เคียงกับค่าพาย แต่ถ้าเทียบสัดส่วนของความสูงและความยาวฐานพีระมิดตรงๆ จะมีค่าใกล้ๆกันกับสัดส่วนทองคำ ลืมบอกไปว่าสัดส่วนทองคำเป็นสัดส่วนที่เกิดจากการสร้างรูปแบบทางเรขาคณิตง่ายๆ หากเราวาดเส้นตรงเส้นหนึ่งตั้งอยู่บนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง
เอามุมประชิดรวมกัน เท่ากับสองมุมฉาก
บ้าบอครับ วาดแค่เส้นเดียวก็พอ แล้วแบ่งออกเป็นสองส่วน ถ้าสัดส่วนของด้านสั้นต่อด้านยาว เท่ากับสัดส่วนของด้านยาวต่อความยาวรวมทั้งหมด ไม่ว่าเส้นเส้นนี้จะยาวไปสักแค่ไหน สัดส่วนที่ได้ตามเงื่อนไขนี้จะเท่ากันเสมอ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด และนี่แหละครับ ที่เขาเรียกกันว่า golden ratio ซึ่งมันเคยปรากฏให้เห็นไม่เพียงแค่พีระมิดอย่างเดียว วิหารพาเทนอน หรือภาพวาดโมนาลิซาของเลโอนาร์โด ดาวินชี ก็ถูกนำไปยกตัวอย่างอยู่บ่อยครั้ง หรือแม้กระทั่งสัญลักษณ์ดาวห้าแฉก เมื่อเรานำด้านทุกด้านมาเทียบสัดส่วนซึ่งกันและกัน ก็จะมีค่าตรงกันกับสัดส่วนทองคำอยู่ดี ซึ่งเรื่องการค้นพบนี้ก็มีส่วนทำให้ฮิปปาซุสครับ ศิษยานุศิษย์ของพีทาโกรัสแห่งเกาะซามอส ถูกจับถ่วงน้ำตามตำนานการค้นพบจำนวนที่ไม่สามารถเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนของจำนวนเต็ม หรือจำนวนอตรรกยะนั่นเอง ในหนังสือ The Element ของยูคลิดก็พูดถึงสัดส่วนนี้เหมือนกันครับ แต่ตอนนั้นใช้ชื่อว่า The Extreme and Mean Ratio โดยสร้างสัดส่วนนี้ง่ายๆ เพียงแค่ใช้ไม้บรรทัดและวงเวียน จนกระทั่งยุคกลาง คุณฟิโบนัชชียอดนักคณิตในสมัยนั้น พบว่าสัดส่วนของตัวเลขในลำดับฟิโบนัชชีที่อยู่ติดกัน ยิ่งมีค่าที่มากขึ้น สัดส่วนก็เริ่มมีค่าใกล้เคียงกันกับอัตราส่วนทองคำอย่างน่าอัศจรรย์ และสามารถพิสูจน์ได้ง่ายๆ โดยใช้แค่ความรู้แคลคูลัสเท่านั้น ถึงตรงนี้ใครยังไม่ทราบว่าลำดับฟิโบนัชชีคืออะไรก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ในสืบประวัตินักคณิตฟิโบนัชชีหลังคลิปนี้จบนะครับ ซึ่งหลักการนี้ผมสามารถอธิบายผ่านรูปรูปนี้ที่ผมคิดว่าทุกคนเคยเห็นกันมาบ้าง เริ่มต้นด้วยรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีขนาดหนึ่งคูณหนึ่งจำนวนสองรูป พอรวมกันตามลำดับฟิโบนัชชี ก็จะได้เลขสอง ซึ่งเราก็สร้างรูปสี่เหลี่ยมขนาดสองคูณสองต่อกันไปเลยครับ เพราะฉะนั้นความยาวของสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปถัดไปก็จะเท่ากับผลรวมของความยาวสี่เหลี่ยมรูปก่อนหน้าสองรูป สร้างแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ สังเกตว่าด้านแต่ละด้านจะถูกสร้างขึ้นมาจาก Golden Ratio แบบอ้อมๆ เพราะว่าสัดส่วนของด้านสั้นต่อด้านยาวแบบนี้ เมื่อมีค่าที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จะลู่เข้าใกล้สัดส่วนทองคำเสมอตามทฤษฎีที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ครับ และกริดสี่เหลี่ยมนี้ก็ก่อให้เกิดเส้นโค้งที่คล้ายๆหดหอยแบบนี้ ที่พวก graphic design หรือวงการ street photographer เอาไปใช้เป็น reference กันเกลื่อน ทั้งนี้ครับ เครดิตที่ทำให้เราทราบว่าสัดส่วนทองคำมีความสัมพันธ์กับศิลปะและสถาปัตยกรรม ต้องพูดถึงเขาคนนี้ครับ ลูก้า pacioli คนคนนี้เป็นนักบวชคริสต์สัญชาติอิตาลี มีชีวิตในช่วงราวๆปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่ง pacioli นะครับเป็นนักบวชที่มีความสนใจทางด้านคณิตศาสตร์ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากเปียโรเดลาฟรานเชสกา จิตรกรเอกยุคเรเนซองส์ที่มีภาพเขียนดังอย่างพระเยซูคืนชีพ แล้วก็เป็นนักคณิตที่สร้างสรรค์งานอาร์ต ผ่านรูปทรงเรขาคณิตและใช้หลักการ perspective เป็นคนแรกๆในยุคนั้น pacioli ก็ศึกษาทางด้านคณิตศาสตร์อยู่เรื่อยๆ โดยแกเนี่ยถูกยกย่องว่าเป็นบุคคลแรกๆที่ริเริ่มในเรื่องของระเบียบในการทำบัญชี จนได้สมญานามว่าบิดาแห่งการทำบัญชีสมัยใหม่ คำว่าเดบิตและคำว่าเครดิตที่มีที่มาจากระบบการทำบัญชีคู่เป็นอิทธิพลมาจากลูก้า pacioli แทบทั้งสิ้น รวมถึงคำว่าสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุน อันนี้ก็มาจากแกด้วย แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับ ใจความอยู่ที่แกได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่าอัตราส่วนของพระเจ้าในปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้า ครับ โดยพูดถึงอัตราส่วนทองคำในแง่ของคณิตศาสตร์ และการนำไปประยุกต์ใช้ในงานศิลป์ และความสำคัญของตำรานี้ก็คือ ภาพประกอบทุกรูปถูกวาดโดยเพื่อนสนิทของเขาครับ เลโอนาร์โด ดาวินชี มีภาพวาดของดาวินชีหลายๆรูปครับที่บ่งบอกถึงการใช้ Golden Ratio มาประกอบ ซึ่งคงหนีไม่พ้นภาพ The Last Supper ที่โด่งดังในหนังเรื่อง Da Vinci Code หรือแม้กระทั่งภาพ The Vitruvian Man ครับ ที่ทำให้เกิดอิทธิพลของการนำสัดส่วนทองคำมาอธิบายในเรื่องสัดส่วนของร่างกายมนุษย์ และสร้างค่านิยมของคนที่มีรูปร่างและหน้าตาตามสัดส่วนของ Golden Ratio เนี่ยให้เป็นมนุษย์ที่น่าดึงดูดและสมบูรณ์แบบที่สุดครับ บางครั้งเรื่องแบบนี้ก็พานมาเดือดร้อนพวกศัลยแพทย์อะนะ ถึงแม้สัดส่วนนี้จะถูกเรียกว่า Golden Ratio จริงๆ ต้องรอถึงศตวรรษที่ สิบเก้า และการใช้ตัวอักษรกรีกตัวฟีแทนสัดส่วนทองคำกว่าจะใช้ก็ต้องรอถึงศตวรรษที่ ยี่สิบ ครับ แต่ยังไงก็ตามสัดส่วนทองคำก็ยังมีอิทธิพลต่อโลกใบนี้อยู่ดี หากชอบก็เอาไปแชร์ต่อ แล้วก็กดติดตามให้ด้วย มาบอกความรู้สึกโดยการคอมเมนต์ก็ได้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ก็ลุ้นเอาแล้วกัน วันนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ